ครับสวัสดีครับพี่แฟรงค์ AI 13ครับ
สวัสดีค่ะ พี่จูน AI 15 ค่ะ
วันนี้ก็จะมาพอดีวันนี้ได้แวะมาหาอาจารย์แล้วก็มาเที่ยว ก็เลยจะมาให้กำลังใจน้องๆนะครับ ที่กำลังเดินสายแข่งต่างๆ ทั้ง Food Inno เดี๋ยวจะมี Quiz Bowl อีก ซึ่ง พี่ก็ขอให้กำลังใจน้องๆ ให้ตั้งใจแข่งทำให้เต็มที่ถึงแพ้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ
ค่ะ ส่วนพี่นะคะก็ อยากจะให้กำลังใจน้องๆเนาะว่า เหมือนอย่างเราไปแข่งกิจกรรมเนี้ยก็จะทำให้เราได้ประสบการณ์ แล้วก็จะได้การทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างพี่เนาะกับพี่แฟรงก์ก็ไม่ได้อยู่รุ่นเดียวกัน แต่เราก็แข่ง Food Inno มาด้วยกัน หลังจากนั้นนะคะเราจะได้มี เหมือน connection เนาะในการทำงาน แล้วก็ได้ลองทำงานร่วมกับผู้อื่นมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ขอให้น้องๆสู้ๆค่ะ
ครับสู้ๆครับ
ค่ะ